สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องซื้อกลางใจข่าวจริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตรงกับวันที่ 18 พฤษภาคม 2564 นะคะ วันนี้ก็มีข่าวด่วนมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ เกี่ยวกับเรื่องแอปพลิเคชัน MyMo ของทางธนาคารออมสินนะคะ เมื่อวานที่ผ่านมานะคะทางด้านแอปพลิเคชัน MyMo เขาได้ปิดปรับปรุงระบบไปนะคะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ช่วงเช้าค่ะ เวลา 10 นาฬิกานะคะแอปพลิเคชันก็ได้กลับมาใช้งานได้ดังเดิม แต่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะทางธนาคารก็ได้ออกมาประกาศนะคะ ผ่านหน้าเพจของ MyMo by GSB ว่า MyMo ขยายเวลาในการปรับปรุงระบบนะคะในวันที่ 18 พฤษภาคม 2564 นะคะไปจนถึงเวลา 15 นาฬิกา ธนาคารรับทราบปัญหาและกำลังเร่งแก้ไขเพื่อให้ระบบกลับมาใช้งานได้ตามปกติโดยเร็วขออภัยในความไม่สะดวกลูกค้าทุกท่านนะคะ นี้ก็เป็นข้อความนะคะจากทางด้านหน้าเพจ MyMo by GSB นะคะเขาแจ้งข่าวสารมาเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้านะคะทางช่องได้เข้าไปในแอปพลิเคชัน MyMo ค่ะ ช่วงเวลา 10 นาฬิกานะคะ 10 โมงเช้ากว่าๆนิดๆนะคะ ระบบในแอปพลิเคชัน MyMo ก็เข้าไปใช้งานได้ตามปกตินะคะ แล้วก็ได้มีการลงคลิปไปว่ามีการอัปเดตอะไรบ้างนะคะ แล้วช่วงเวลาใกล้เวลาเที่ยงนะคะ ก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะ ก็มีการแจ้งมาว่าระบบเข้าใช้งานไม่ได้นะคะ ซึ่งก็เข้าไปอ่านในคอมเมนต์ในคลิปที่ลงไปนะคะ ก็ปรากฏว่าหลาย ๆ ท่านเลยค่ะ เข้าไปใช้งานในแอปพลิเคชันMyMo ไม่ได้ค่ะ ทีนี้ทางธนาคารเขาก็รับทราบปัญหาดังกล่าวแล้วนะคะ ก็แก้ไขระบบนะคะ ไปจนถึงเวลาบ่าย 3ของวันนี้ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะคะ ว่าระบบนั้นจะกลับมาใช้งานได้ตามปกติดังเดิมหรือไม่นะคะ เพราะว่าแต่ละท่านนะคะที่มาคอมเมนต์ใต้คลิปก็แจ้งปัญหาว่าไม่สามารถเข้าแอปพลิเคชันได้เลยนะคะ ไม่สามารถเข้าได้ก็ทางช่องเข้าใจว่าน่าจะเป็นระบบนะคะที่ทุกๆคนค่ะในประเทศเข้าไปพร้อมๆกันแล้วระบบมันชนกันนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปในแอปพลิเคชัน MyMo ได้ค่ะ ทีนี้ก็ต้องรอนะคะว่าทางธนาคารเขาจะแก้ไขปัญหาตรงนี้อย่างไรค่ะ เพราะว่าตอนนี้ใช้งานอะไรไม่ได้เลยนะคะ เมื่อสักครู่ก็ได้ทดลองเข้าไปในแอปพลิเคชัน MyMo นะคะ ตอนนี้ก็ระบบกำลังปิดปรับปรุงประสิทธิภาพเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวรอจนถึงเวลา 15 นาฬิกาของวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาแจ้งข่าวอีกทีนะคะว่าระบบกลับมาใช้งานได้หรือยังค่ะ ฝากเตือนภัยไปยังทุกๆท่านด้วยนะคะที่รับชมคลิปนี้นะคะ ตอนนี้กำลังมีมิจฉาชีพมาคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ว่าสามารถแก้ไขแอปพลิเคชัน MyMo ได้นะคะ อย่าหลงเชื่อเด็ดขาดนะคะ อย่าให้ข้อมูลอะไรเด็ดขาดเลยนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับใครทั้งสิ้นนะคะ มันเป็นระบบของทางธนาคารเขาเท่านั้นนะคะ คนอื่นไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ เราจะต้องรอฟัง คำประกาศจากทางธนาคารเท่านั้นห้ามให้ข้อมูลใดๆเด็ดขาดค่ะ รบกวนนะคะช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นนะคะที่เขาจะเข้าไปในแอปพลิเคชัน MyMo นะคะเขาจะได้ไม่ต้องผิดหวังนะคะเพราะว่าบางท่านก็รอที่จะไปทำสัญญาบางท่านก็จะรอนะคะไปยื่นสินเชื่อโควิดนะคะก็รบกวนช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรหรือมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะเดี๋ยวจะรีบอัปเดตโดยด่วนนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจในการกดติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ